มั่นใจให้พี่น้องประชาชน ในท้องที่ท้องถิ่น นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางปกครองจังหวัดทางจังหวัดครับเชิญครับ
สืบเนื่องนะครับจากในห้วงที่ผ่านมานะครับ เรื่องของคุณภาพใน แม่น้ำกกแม่น้ำสายของจังหวัดเชียงรายเรานะครับ ที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการปนเปื้อนสารต่างๆนะครับ แล้วทีนี้มีข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ออกไปจากหลายแหล่งข่าวนะครับ ซึ่ง บางแหล่งข่าวนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับ แล้ว ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มีความกังวลนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ มีการเผยแพร่ข่าวสารที่ยังไม่เป็นที่สิ้นสุด หรือว่ายังไม่เป็นที่ยอมรับที่ผ่านการตรวจจากห้องแลบที่ได้รับการ ยอมรับ จากส่วนราชการต่างๆนะครับ เผยแพร่ออกไปนะครับ จะเกิดการสร้างความตื่นตระหนกให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดการ เข้าใจผิด ไปเป็นในเรื่องต่างๆได้นะครับ ซึ่งทางราชการเองนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ทำงานอยู่ตลอดนะครับ จึง อยากจะสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องนะครับ ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ โดยที่จะบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือว่าทางภาคเอกชนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ทางภาคเอกชนก็มีส่วนสำคัญนะครับ ที่จะช่วยทางราชการในการขับเคลื่อนในเรื่องของการสื่อสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่มันถูกต้องนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบในภาพกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภาคธุรกิจนะครับกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดด้วยนะครับ จึงนำมาสู่การประชุมในครั้งนี้นะครับ
ตามโซเชียลเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่ข้อมูลไปในส่วนของนักวิชาการ ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยการตรวจเนี่ย ที่เขาไปได้ผลมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ ค่ามาตรฐานของแลบที่มีการรับรอง ท่านใช้ชุดตรวจ kit test แล้วก็ไป ให้ข่าวเลย ซึ่งเราเป็นส่วนราชการเนี่ยเราจะต้องมีกลไกที่จะ ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบ เช่น ตอบในโซเชียลก็ดี หรือทำเป็น ข้อมูลส่งไปยังให้ทางท่านนายอำเภอแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไปทางองค์กรปกครองท้องถิ่นประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ทราบ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประการที่หนึ่งซึ่งเราจะต้องมาคุยกันก็คือข้อมูลเนี่ย เราจะขอได้จาก ที่ใด ที่ ที่ส่วนล่วงหน้านี้ไหม ที่ส่วนหน้านี้หรือไม่หรือว่าทางทสจ.นะครับที่จะได้ข้อมูลมาเราจะได้ส่งให้อำเภอและท้องถิ่นไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ข้อมูลในการรับรู้นะไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นใดที่จะไปโต้ตอบหรือตอบโต้นักวิชาการเลยเพียงแต่ว่าอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนครับว่าข้อมูลที่ราชการได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีทั้งเรื่องน้ำนะครับเรื่องผลิตผลทางเกษตรเรื่องสัตว์น้ำเนี่ยพวกนี้ครับพอได้ผลมาแล้วเราจะช่วยกันอย่างไรที่จะ สื่อไปยังพี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุด
อย่างนี้ครับในเรื่อง ผลตรวจน้ำเนี่ยนะครับของน้ำเนี่ย สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1เชียงใหม่จะเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ประปาส่วนภูมิภาค ประปา สาขาเชียงรายกับสาขาแม่สายจะเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ ในเรื่องของประปาชุมชนประปาหมู่บ้านของอปทต่างๆเนี่ย ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จะเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสัตว์น้ำเนี่ยประมงนะครับจะเป็นผู้ เจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเนี่ย เกษตรจังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับรวมทั้งอบจ.จะร่วมดำเนินการใน ทุกมิตินะครับ โดยมีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ 1/1 เนี่ย เป็นผู้รับตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาข้อมูลออกมาเนี่ย ก็จะมีการรวบรวมในคณะทำงานของจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยสำนักงานทสจ.เป็นเลขานะครับ แล้วก็เราก็จะส่งผ่านข้อมูลตัวนี้ให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายนำไปเสนอข่าวนะครับ โดยเฉพาะไอ้ผลน้ำของสคพ.1เนี่ยครับเขาจะขึ้นเว็บไซต์ของสำนักงาน
คมโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็ ปัญหามีอยู่หลายด้านคือแขก ไม่ค่อยจะมาพักแล้วนะคะ แล้วก็จากการที่เรามีข่าว ทับถมกันเข้ามาเนี่ยค่ะ บางโรงแรมนี้ตอนนี้กำลังจะลด พนักงานลง ให้ทำงาน 15 วัน คือรับภาระกันไม่ค่อยไหวแล้วอะค่ะ ตอนนี้ ข่าวต่างๆเนี่ยก็ ไม่ทราบว่าจะ ทำได้อย่างไรค่ะ เพราะว่า มันทำให้ ลูกค้าเนี่ย cancel ห้องพัก ไปด้วยอะค่ะ
คงจะพูดในภาพรวมของการท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะจากการที่เราได้พูดคุยกันแล้วมันมีเสียงสะท้อนมาก็คือว่าตอนนี้ร้านอาหารภัตตาคารต่างๆเนี่ยเขาไม่กล้าใช้ผักท้องถิ่นเพราะว่ามันมีข่าวออกไปที่ว่าเนี่ยนะคะเรื่องที่สองก็คือโรงแรมอย่างที่คุณสุวรรณาได้พูดแล้วว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงแต่ว่าอยากจะเรียนอีกนิดนึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวัดเชียงราย low season จริงๆนะคะเพราะว่าเข้าหน้าร้อนมาเข้าหน้าฝนเดี๋ยวเราจะ high season อีกทีก็คือกันยายนแล้วก็ตุลาคมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เราน่าจะเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะเรียกนักท่องเที่ยวกลับมาได้นะคะ อีกเสียงหนึ่งที่สะท้อนมาก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนลดลง แต่ว่าเรามีสัดส่วนของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นอาจจะไม่มาก แต่ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ขณะเดียวกันสินค้าของเชียงรายหลักๆสำหรับตลาดยุโรปเช่นปางช้างเนี่ยตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างมาก เช่น ช้างไม่สามารถจะอาบน้ำในน้ำกกได้ ต้องใช้น้ำจากที่อื่น แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือปางช้างขายช้างไปตอนนี้เหลือ 9 ตัว จากเดิมเนี่ยก่อนโควิดมีประมาณ 29 นะคะ ตอนนี้ลดลงมาก เพราะว่าเขาไม่ไหวจริงๆ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าการให้ข้อมูลที่ทุกท่านได้พูดมาแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ เรารับทราบเท่ากันว่า ข้อมูลที่สื่อไปเนี่ยมันไม่ตรงกัน อย่างที่ท่าน ตัวแทนจากอำเภอเมืองเนี่ยบอกว่าการเป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยถือว่าชัดเจนที่สุดสำหรับชาวบ้านนะคะ คือตอนนี้อย่างที่เคยแถลงข่าวกันออกไปเนี่ยมันไม่ทราบว่า เรียกว่าข้อมูลที่ถูกย่อยและเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะคะสำหรับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ คือตอนนี้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยมีผลกระทบมากกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ ต่างชาติอาจจะไม่ทราบข้อมูลเรื่องของน้ำกกชัดเจน แต่นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยทราบข้อมูลชัดเจนมากจากข่าวต่างๆ เพราะฉะนั้นข่าวร้ายเนี่ยมันไปเร็วกว่าอย่างที่ท่านพูดนะคะ แต่ว่าในส่วนของท่านผู้ว่าจังหวัดเนี่ยท่านก็ให้ข่าวอยู่เรื่อยเราก็เห็นอยู่เพียงแต่ว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะต้องมีตัวเลขยืนยันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บข้อมูล วิธีการเก็บตัวอย่างเนี่ยทำอย่างไรแล้วทำให้ ง่ายขึ้นให้เข้าใจอะค่ะ เพราะฉะนั้น ช่องทางที่ท่านใช้อยู่ก็คือทางผ่านท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยก็คิดว่าได้ผลอยู่ เพราะว่าเท่าที่เราทราบก็คือทุกคนเนี่ยจะได้รับข่าวผ่านสื่อแล้วก็ผ่านท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นไลน์อาจจะอินโฟกราฟิกเนี่ยมันสามารถแชร์ในไลน์ถึงมือของชาวบ้านได้ด้วย
จะขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าตอนนี้เรามีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ นอกจากนี้นะคะตอนนี้เรามีการพัฒนา การติดตามสถานการณ์นะคะแม่น้ำกกนะคะร่วมกับทาง สถาบันการศึกษานะคะแล้วก็จะมีการเผยแพร่อินโฟนะคะผ่านในกลุ่มไลน์เช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าประชาชนเนี่ยได้เข้าใจอย่างง่ายนะคะตรงนี้ก็จะมีการเผยแพร่ทุกวันจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝนนะคะเราจะมีการช่วยติดตามนะคะโดยถึงตรงนี้เราจะมีการประสานปภ.ส่วนกลางนะคะว่าถ้ามีแนวโน้มวิกฤตหรือว่าต้องแจ้งเตือนโดยด่วนนะก็จะมีการประชุมวอลลุ่มร่วมกับปภ.กลางนะคะและปภ.กลางเนี่ยก็จะมีทางปภ.เชียงรายเนี่ยร่วมอยู่ด้วยนะคะตรงนี้จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็แจ้งเตือนให้ถึงพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งคณะกรรมการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เราเห็นไป ในแนวทางเดียวกันว่า เรื่องของการสื่อสารที่มันมีปัญหาอยู่ณขณะนี้นะคะที่เราไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนคลายความกังวลใจได้เนื่องจากว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่ชัดเจนข้อมูลจากส่วนราชการยังไม่ชัดเจนแล้วก็ ข้อมูลจากกระแสสังคมก็คือจากสื่อต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความสับสน เรามีคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกคณะหนึ่งนะคะก็คือศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำส่วนหน้าที่มีท่านมท.4 เป็นประธานนะคะวันนั้นมีการประชุมกันก็ ท่านประธานก็ได้มีข้อสั่งการ เหมือนกับคณะเรานะคะก็คือเรื่องของชุดข้อมูลที่เราจะทำการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะจะต้องเป็นชุดข้อมูลเดียวกันเพื่อป้องกันความสับสนของพี่น้องประชาชนนะคะทีนี้เท่าที่ เราได้ฟังเสียงประชาชนที่สะท้อนมาหา ผู้ที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์อย่างเรานะคะก็คือเขาบอกว่าอยากจะให้จังหวัดหรือว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะออกมาประกาศได้ไหมทำเป็นประกาศคือไม่ต้องเอาผล อย่างผลการตรวจคุณภาพน้ำอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องบอกก็ได้ว่า มันเกินเท่าไหร่ มันอยู่ในมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ให้บอกเลยว่า คุณภาพอย่างเงี้ย ทำนาได้ไหม ปลากินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือประกาศมาชัดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านเขาอยากจะได้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนกับที่ตอนนี้เนี่ยที่ประชาชนเชื่อมั่นมากที่สุดก็คือเรื่องของประปาเพราะว่าประปาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า น้ำเอามาจากน้ำกกแล้วมาผ่านกระบวนการของประปาแล้วเนี่ยทำให้น้ำประปานี้ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการดื่มโชว์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะดื่มจากก๊อกโชว์อย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า ในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ได้ดื่มน้ำประปาที่เปิดจากก๊อกอยู่แล้วแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ประปาเอง มาเปิดจากก๊อกแล้วก็ดื่มให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นมากขึ้นถ้าเราทำในเรื่องอื่นๆในลักษณะนี้นะคะก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนมากขึ้นนะคะ วันที่5นะคะที่เรามีการจัดกิจกรรมในวันสิ่งแวดล้อมโลกในเรื่องของสารปนเปื้อนเนี่ยนะคะ ล่าสุดนะคะอันนี้อัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะคะทางโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะคะเขาก็ได้ ออกมาตอบ คำถามที่ สื่อมวลชนถามนะคะว่ากรณีนี้ค่ะสารปนเปื้อนในน้ำกก น้ำสายน้ำโขง ทาง สถานทูตจีนเอง คิดยังไงนะคะทางสถานทูตจีนเขาก็บอกว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝ่ายจีนเองเนี่ยค่ะสนับสนุนให้ไทยแล้วก็เมียนมาเนี่ย ได้เสริมสร้างการสื่อสารแล้วก็การประสานงานเพื่อที่จะดำเนินการให้ ให้เข้าไปสู่การเจรจานะคะโดยดำเนินเขาบอกว่าที่ผ่านมานะคะจีนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ ให้กลุ่มจีนเนี่ยค่ะได้ดำเนินการธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบโดยเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจีนเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญและเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับประเทศ ที่อยู่ในลุ่มน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำโขง หรือว่าน้ำสายนะคะเขายินดีที่จะให้ความร่วมมือ
ตรวจไม่ว่าจะเป็นตรวจน้ำแม่น้ำตรวจประปานะครับตรวจ สัตว์น้ำโดยท่านประมงเนี่ยหรือพืช นะครับแล้วก็ อื่นๆถ้ามีผลคืบหน้ามีผลอะไรที่ตรวจออกมาเนี่ยก็ขอความกรุณาท่านเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในช่องทางของท่านทุกช่องทาง ของส่วนราชการรวมทั้งส่งไปให้ ทางประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับส่งให้ท่านประชาสัมพันธ์เพื่อจะได้รวบรวมแล้วไปแปลงอย่างข้อมูลเรื่องวิชาการเนี่ยครับก็ให้มันเป็นคำเข้าใจง่ายๆนะครับก็จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งส่วนคณะทำงานนะครับคณะทำงานหลักเนี่ยเป็นชุดของท่าน ส่วนหน้าของท่านมท.4เป็นการชุดนั้นจะเป็นชุดหลักที่เป็นคนส่งข้อมูลที่เป็น หนึ่งข้อมูลวันเพจที่ไม่มีข้อมูลต้องเอาข้อมูลของศูนย์ คณะทำงานเนี่ยเป็นหลักนะครับศูนย์หน้า ในส่วนของ เรานะครับก็ฝากทางปกครองไปประสานนะครับเรื่องนี้เราหารือและในช่องทางการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะทำในช่องทางที่ว่าเนี่ยนะครับส่งไปที่ ศูนย์คณะทำงาน ส่งไปที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เผยแพร่ในส่วนราชการของตนไปใน ระดับ ในทางราบนะครับในส่วนการชี้แจงประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนท่านประชาสัมพันธ์ก็ทำหน้าที่ไปเผยแพร่กับสื่อต่างๆด้วยนะครับ